กล้วยหอมค่ะ กล้วยหอม กอดหมอนนอนหนาว เราสวงใน ยามนี้ต้องเปลี่ยวใจ ที่คลายรักไป จากน้อง ทนขมขื่น กล้ำกลืนแต่น้ำตานอง ในฤทัยมนมอง ครองแต่ความช้ำ หน้านี้หน้าหนาว สาวคร่ำครวญ ในหัวอกรันจวน ปวดใจทุกคืนกลืนกล้ำ ก่อนนั้น ผูกพันสัญญาหวานคำ รักเคยสุขเลิศล้ำ ยังจำถ้อยคำได้ไหม ยามนิทราเหน็บหนาวเราฤดี อ้อมกอดพี่ อบอุ่นและมีความหมาย ยังซาบซึ้ง ตรึงใจอยู่ ไม่รู้คลาย เคยมั่นหมาย กลับกลายใจยิ่งเหงา หน้านี้หน้าหนาว สาวหนาวจริง หนาวลมหาไฟอุ่นอิง หนาวใจหาใครกันเล่า อกเอ๋ยก่อนเคยชิดเชยสองเรา บัดนี้ดูเงียบเหงา สาวนอนหนาว กอดหมอ น ค่ะจบแล้วค่ะ เพลงกอดหมอนนอนหนาวนะคะ อันนี้ก็คือต้นพริกไทยอ่อนนะคะ ต้นพริกไทยอ่อนนะคะ แกก็ชมพาชมไปเรื่อยๆนะคะถ่ายไปเรื่อยๆไม่รู้จะถ่ายอะไรก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะทุกท่านโต้ลมหนาวกันนะคะ ไม่หนาวแต่อากาศมันเย็นๆนะคะต้นพริกไทยอ่อนนะคะต้นพริกไทยอ่อนนะคะดกมากเลยค่ะ นะคะมีหลายอย่างหลายชนิดเลยนะคะ ต้นยอก็มีนะคะลูกยออ่อนๆนะคะดิบๆก็เอามาตำส้มได้นะคะลูกยอ อันนี้ก็ พริกไทยอ่อนนะคะ อยู่หลังบ้านอาค่ะก็อยู่ติดๆกันนี่แหละค่ะ <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนนะคะ <coughs> มีพืชผักหลายชนิดเลยนะคะบางชนิดแก้วก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมคะลูกยอนู่นน่ะลูกยอนะคะ แก้วชอบ ลูกดิบๆเอามาตำอร่อยนะคะแต่ถ้าเกิด ลูกสุกๆแก้วไม่ชอบค่ะมันเหม็นค่ะแก้วไม่ชอบเวลาสุกแก้วไม่ชอบค่ะ ชอบ ลูกมันนะเอามาตำได้นะคะใบยออร่อยนะคะทำห่อหมกอันนี้ต้นมะขามนะคะถ่ายไปเรื่อยค่ะถ่ายไปเรื่อยนะคะ ตอนนี้ลมเย็นมากเลยค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจให้แก้วนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย